สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ KimmY TV กับผมนะครับบงดาริคุงอ่าหลายท่านคงสงสัยนะครับว่าวันนี้ทำไมเจ้านายของผมนะครับ KimmY คุงเขาหายไปไหนนะครับ ก็เพราะว่าวันนี้เขาขี้เกียจถ่ายนะครับ อืมรู้สึกจะขี้เกียจถ่ายหลายเทปแล้วนะครับเนี่ยแหมขอแอบแซวเจ้านายหน่อยก็แล้วกันนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับจะมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรแทน เจ้านายของผมชั่วคราวนะครับ ก็วันนี้มีเรื่องที่จะมาคุยกันนิดหน่อยนะครับสำหรับโปรเจกต์ใหม่ที่จะต้อนรับสำหรับในปี สองพันสิบ ของ fiction เรื่อง The Wicked Gamer นะครับ ก็คือเราจะมีโปรเจกต์ meeting กันนะครับ ที่งานมหกรรมเกมวันเด็กเล่นเกมนะครับ ก็คืองาน Thailand Game Show สองพันสิบ นั่นเองนะหลายท่านก็คงจะรู้จักและได้รับข่าวสารจากรายการ KimmY TV ไปแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาโปรโมทเกี่ยวกับโปรเจกต์สักหน่อยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปติดตามกันเลยสำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่นั้นมีดังนี้ครับ ก่อนอื่นก็มาดูกันที่ชื่อก่อนนะครับ ชื่อของโปรเจกต์นี้ก็คือ The Next Competition ซึ่งได้ไอเดียมาจากงานมหกรรมเกมครั้งยิ่งใหญ่ที่จะจัดขึ้นในปี สองพันสิบ นั่นก็คืองาน Thailand Game Show The Competition ซึ่งมีความหมายคือการแข่งขันนั่นเอง ซึ่งความหมายของชื่อโปรเจกต์นั้นก็คือ The Next Competition ก็แปลว่าการแข่งขันครั้งต่อไปนั่นเอง ซึ่งมันจะมีอะไรแอบแฝงอยู่ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ส่วนในส่วนของกิจกรรมอื่นๆนั้นที่จะตามมาก็จะมีการเพิ่มตัวละครใหม่ที่คาดว่าน่าจะเพิ่มได้สัก เก้า ตัวละครด้วยกัน และที่สำคัญการถ่ายทำ KimmY TV ซึ่งจะเป็นตอนพิเศษที่จะถ่ายทำขึ้นสำหรับงาน Thailand Game Show สองพันสิบ โดยเฉพาะ และที่สำคัญนอกจากจะมีการถ่ายทำแล้วก็ยังมี fiction ตอนพิเศษที่เขียนขึ้นให้สำหรับงาน Thailand Game Show นี้ด้วย จะเป็นยังไงนั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมบงดาลิคุงและรายการ KimmY TV ก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเจ้านายของผมคนเดิมคนนี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ